ว่างก็ได้นะ งานอดิเรกของคุณชอบทำอะไรนะคะ มีออกกำลังกายนะคะ งานอดิเรกก็มีออกกำลังกาย เล่นกีฬา เต้นแอโรบิก โยคะ ชกกระสอบทราย ต่อยมวย ชกมวย ยกน้ำหนัก วิ่งมาราธอน ตีกอล์ฟ แบดมินตัน ภาษาไทยอ่านว่าแบดมินตันนะคะ เทนนิส หมากรุกขอโทษค่ะ หมากรุก กระโดดเชือก ฟุตบอล บาสเกตบอล ปิงปอง ว่ายน้ำ ดำน้ำ จมน้ำ วอลเลย์บอล